สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขา ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่คือบอนป่าบอนหูช้างป่า กำลังแตกก้านแตกกอแตกใบขึ้นมาใหม่ครับ พวกนี้หน้าแล้งก็จะหายไปครับพอหน้าฝนได้รับน้ำฝนก็จะ แตกกอขึ้นมาใหม่ ส่วนอันนี้คือว่านโพงครับ ว่านโพงหรือว่าบางคนเขาเรียกว่านปอบว่านกระสือ อันนี้ก็เพิ่งแตกก้านแตกกอขึ้นมาใหม่ครับ ถ้าแตกขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยด้านหลังใบก็จะ เป็นสีออกสีแดงอมม่วง แต่ถ้านานๆไปแล้วก็จะกลายเป็นสีเขียวเหมือนกันครับ อันนี้เขาจะมีหัวอยู่ใต้ดิน หน้าแล้งก็หายไป พอหน้าฝนก็งอกงามขึ้นมาใหม่ พอต้นงามๆต้นแก่ๆก็จะมีไหลมีอะไรแบบ ขยายพันธุ์ได้ครับ ที่เป็นไหล อันนี้ในข้อมูลเขาระบุว่า ว่านโพงนี่จะมีอยู่สอง สองอย่างเขาเรียกว่า ว่านโพงกินเหล็กกับว่านโพงกินเลือด ถ้าว่านโพงที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติแบบนี้ เขาก็จะอาศัย ดูด อาหารแร่ธาตุ มันก็จะมีสสารประหลอดเจือปนอยู่ใน ในอาหารที่เขาดูด มาหล่อเลี้ยงต้นเนี่ยครับ ก็จะไม่มีอิทธิฤทธิ์อะไรครับพอนานๆไป พวกสารประหลอดก็จะระเหยเหือดหายไป แต่ว่านโพงอีกอย่างก็คือว่าสำหรับคนที่เขามีมีคาถาอาคมมีวิชาเงี้ย เขาจะเอาไปเลี้ยง เอาไปเลี้ยงด้วยเลือดสัตว์ แล้วก็ ท่องคาถากำกับ พอนานๆไปครับ ว่านนี้ก็จะมีฤทธิ์ พอถึงเวลากลางคืนก็จะออกหากิน หากินกบกินเขียดอะไรตามทุ่งนา ลักษณะที่เห็นก็จะเป็นแสงพรายวูบวาบ ครับก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับ ว่านโพง ว่านปอบว่านกระสือ กำลังแตก กอแตกก้านแตกใบขึ้นมาใหม่ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ